น้ำยาขนมจีนนะครับ นี่ครับ มีเล็บมือนางด้วย อืมอร่อยครับ นี่น้ำยาของเรานะครับ นะครับน้ำยาของเราเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ โอ้โหควันฉุยเลย สวยมากเลยนะครับ ดูครับ น้ำยาข้นๆนะครับ ใส่เล็บมือนางด้วย ได้เคี้ยวกันกรุบๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบเคี้ยวนะครับ นี่เลย ครับสวัสดีครับ ผมพ่อครัวบอมนะครับ วันนี้เห็นผมถือขนมจีนแบบนี้ แน่นอนครับ น้ำยาขนมจีนนะครับ แต่เป็นน้ำยาป่านะครับ ใส่เล็บมือนางนะครับ ครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่า ตามมาครับ ครับขนมจีนน้ำยาป่านะครับ ก็จะมีนี่ครับ เครื่องเคียงนะครับ มีกระชายนะครับ หัวข่าใบมะกรูด หอมแดงนะครับ ก็ตะไคร้ นี่หอมผักชีนะครับ หั่นท่อนยาวๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องเล็กมาก ปลาทูนะครับปลาทูแกะแล้วนะครับ ซื้อมาเป็นถาดนะครับ แล้วก็ เล็บมือนางนะครับ ถ้าใครชอบทานแบบนี้ก็ ง่ายๆเลยนะครับ ชูรสนะครับรสดี น้ำปลาร้าขวดนะครับ น้ำปลาเกลือ ขาดไม่ได้ครับ ขนมจีนครับ ซื้อวันนี้ซื้อมาเข่งใหญ่เลยนะครับ สามกิโล ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ตามมาครับ ครับ เครื่องนะครับ เดี๋ยวเราใส่เครื่องก่อนนะครับ ตั้งน้ำไว้เดือดแล้วนะครับ เริ่มจากตะไคร้ก่อนเลยนะครับ ตะไคร้ใส่ลงไป หอมแดงครับ ใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยกระชายนะครับ กระชายแล้วก็ โคนต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ โคนต้นหอม มีจะได้หอมๆนะครับ กับหัวข่านะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเก็บไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตำปลาทูกันก่อนนะครับ นี่ครับปลาทู เราจะมาตำปลาทูกันก่อนนะครับ ระหว่างที่รอน้ำเดือดอีกรอบ ครับทีนี้เดี๋ยวมาตำปลาทูกันก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่เกลือไปด้วยนะครับ ครับตำเนื้อปลาทูให้แหลกนะครับ เนื้อปลาทูก็จะช่วยให้น้ำยาเข้มข้นขึ้นนะครับ ครับก็ใส่พริกผงลงไปสักเล็กน้อยนะครับ ขนมจีนเราจะได้มีสีสันนะครับ ครับพอเราตำเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาน้ำใส่ครกสักหน่อยนะครับเพื่อเนื้อปลาจะได้ไม่จับเป็นก้อนนะครับ เทใส่ครกสักนิดนึง เอาแบบพอละลายน้ำได้เลยนะครับ ครับทีนี้เราก็เอาลงไปละลายน้ำในหม้อเลยนะครับ นะครับน้ำยาเราเริ่มเข้มข้นแล้ว เนื้อปลาเราก็เยอะนะครับ รับรองอร่อยแน่ เราใส่เนื้อปลาลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะครับ รสดีนะครับประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับรสดี ใส่พอประมาณพอนะครับเดี๋ยวจะเค็มเกิน ครับตามด้วยชูรสนะครับ แล้วสักสามช้อนโต๊ะเอ้ยไม่ใช่สามช้อนโต๊ะ สามช้อนชาครับ <laughs> พูดผิด สามช้อนโต๊ะนี่คิดว่า ล่วงแน่ เลยครับตามด้วยน้ำปลานะครับ ใส่ตามใจชอบนะครับชิมรสชาติแล้วก็ใส่ตามใจชอบได้เลย ว่าจะได้เค็มมากเค็มน้อยก็ใส่กันเลยนะครับ ครับนี่ครับเล็บมือนางนะครับ นี่เลยกรุบๆกันเลย ใส่ลงไปเลยครับ หม้อใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ครับล้างน้ำด้วยเกลือนะครับล้างน้ำให้สะอาดนะครับแล้วค่อยใส่ เหลือชิ้นหนึ่งนะครับติดอยู่หูหม้อ ครับพอเริ่มเดือดได้ที่นะครับเดี๋ยวเราก็มาใส่น้ำปลาร้ากันนะครับ ครับน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าขวดนะครับไปซื้อได้ครับตามร้านค้าทั่วไปนะครับยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ไปเลือกดูกันเองนะครับ ชอบแบบไหนก็ ใส่ได้นะครับ ใส่ไปหนึ่งทัพพีก่อนนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนว่า นัวหรือเปล่า ครับ ครับสีสันสวยไหมครับ นี่ยังไม่ได้ใส่พริกทอดนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่พริกแห้งทอดอีกนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาคั่วพริกก่อนนะครับ พริกทอดนะครับคั่วน้ำมันน้อยๆนะครับ คั่วใส่หม้อได้เลย นะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ เดี๋ยวพริกเขาจะไหม้ คนไปเรื่อยๆนะครับ ครับใช้พริกประมาณสักสิบถึงสิบห้าเม็ดนะครับ กำลังพอดีกับหม้อที่เรา ใส่ไปกับน้ำยานะครับ พอเริ่มได้ที่นะครับเริ่มออกจะไม่ไหม้หน่อยนะครับอย่าให้อย่าให้ไหม้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่กันนะครับ นี่ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่เดือดๆไปเลย นะครับ ครับสีสันสวยงามนะครับน้ำเข้มข้นเลยนะครับ เนื้อปลาก็ประมาณสามขีดสี่ขีดนะครับเนื้อปลา ไก่ไอ้เล็บมือนางอีกนะครับ ก็ประมาณ เกือบครึ่งโลแล้วครับ ทำได้หม้อหนึ่งเข้มข้นเลยสวยครับหอมผักชีที่เราซอยไว้นะครับที่เหลือ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้ ครับ ใส่สดๆอย่างนี้นะครับกลิ่นเขาจะได้หอม คนให้เข้ากันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลย ครับเสร็จแล้วนะครับนี่ครับเครื่องเคียงนะครับในการรับประทานนะครับ มีถั่วฝักยาวซอยนะครับแตงกวาครับ ชีลาวนะครับ ใบแมงลักนะครับนี่น้ำยาของเรานะครับ นะครับน้ำยาของเราเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ โอ้โหควันฉุยเลย สวยมากเลยนะครับดูครับน้ำยาข้นๆนะครับ ใส่เล็บมือนางด้วย ได้เคี้ยวกันกรุบๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบเคี้ยวนะครับ นี่เลย ก็นี่ครับ ต่อมาก็เป็นขนมจีนนะครับ นี่เราซื้อมาสามโลเลยนะครับ กะว่ากินกันสามวันเลยวันละโลวันละโล ครับ น้ำยาขนมจีนนะครับนี่ครับมีเล็บมือนางด้วย อืมอร่อยครับ ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเรา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ